หนุ่มบ้านนา channel สวัสดีครับ พบกับผมคือเก่าล่ะครับ กับบ่าวโจเนาะครับ มื้อนี้มาอัดฟาง พ้อกันช่วงค่ำๆ เนาะ แดดร่มลมตก อากาศก็หนาวๆ เย็นๆ เนาะครับ มื้อนี้ก็สิเข้าแต่เว็นเนาะครับนี่ เพราะว่าอากาศหนาว อัดงานนี้แล้วสิกลับบ้านแล้วครับ นะครับ บ่าวโจครับคือเก่า งานยาวๆ ครับ ขับสบายครับ ขับสบายสบาย ก้อนเฟียงก้อนใหญ่ครับมื้อนี้ เมตรกว่าแล้วครับ ก้อนนี้ก็สิประมาณเมตร 10 เซนพุ้นละครับ มีแต่เมตรขึ้นแล้วครับ เฟียงหนาครับ เสียดายแต่ฝนตกห่ำจักหน่อยครับ เฟียงนี่ก็ยังงามคือเก่าครับ บ่าวโจเพิ่นอยากได้ก็เลยมาอัดเอา เพิ่นบ่มีเฟียง พุ้นละครับ มาแล้ว กับ KMT คือเก่าแล้วครับ ไปแล้วครับ วิ่งยาว ช่วงนี้ก็อากาศหนาวเนาะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพนำเนาะครับ ทางร้อยเอ็ดหนาวแฮง ทางอื่นเป็นจั่งใดเนาะครับ มื้อคืนนี่ห่มผ้าห่มสามผืนก็บ่อุ่นครับ เพิ่นว่าห่มผ้าห่มบ่อุ่นดอกว่าซั่น ต้องใช้ผ้าห่มตาคนว่าซั่น ผมไปหาซื้อแล้วมีแต่ผ้าห่มโตโต้ครับ ผ้าห่มตาคนอยู่ไสขายบุ หาซื้อบ่พ้อครับ เพิ่นแนะนำว่าใช้ผ้าห่มตาคนครับ ห่มแล้วอุ่น พู้นครับ ก้อนเฟียงมีแต่ก้อนหนาๆ ครับ ก้อนยาวๆ ก้อนใหญ่ๆ ยาวๆ จุกๆ ไปเลย ก็ช่วงค่ำๆ มาก็บ่ค่อยลมปานใดเนาะครับ ช่วงกลางวันลมแฮงครับ พู้นครับ บ่าวโจยกโป้นี่ สบายครับ ชิวๆ เมียอาบน้ำแต่เว็นครับ หนาวแฮง ไปแล้วครับ สิแล้วแล้วครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ เนาะครับ ขอบคุณทุกๆ การรับชม ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามเนาะครับ ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้แหน่เด้อครับ ของหนุ่มบ้านนา หนุ่มบ้านนา channel สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านรักษาสุขภาพเนาะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาว นอนห่มผ้าหนาๆ ใส่เสื้อกันหนาว ออกกำลังกายครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง นอนหลับได้เงินหมื่นเนาะครับ นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ